วันนี้เรามา dance กันหน่อยดีกว่า คนนำ dance ไม่ใช่ใครที่ไหนตะกี้รู้จักเราไปแล้วนะฮะมารู้จักรองประธานของเราดีกว่ามือเบสของเราวาริศจากชมรม KU Acoustic ครับผม สองมือ เดี๋ยวเราขอเชิญนักร้องปีหนึ่งของเราหน่อยดีกว่ามา ฮัลโหล ขอเสียงต้อนรับน้องนัทหน่อยครับผม
สวัสดีครับ
คนเสียงคนโสดอยู่ไหนคนโสดคนโสด ใครแอบชอบกันอยู่นะ ร้องเพลงนี้ดังๆแล้วบอกกันไปว่าเนี่ยกูแอบชอบมึงอยู่รู้ยัง ร้องได้ช่วยกันร้องสุดเสียงป่ะ ที่เขาแอบมองเธอตรงนี้รู้ยังไม่ใช่ความบังมัวแต่ตั้งใจเดินมาให้เธอ ที่เขาเฝ้ามองเธอตรงนี้
รู้ยังไม่ใช่ความคิดถึงแต่ห่วงใยเธอเสมอ
บอกว่ารักเบาๆในใจเท่านั้น
อยากให้เธอเข้าใจสัก
เธอจะยังไม่รู้ ว่ามีหนึ่งคนแอบชอบเธอแอบดูแลแต่เธอทำอะไรเมื่อเธอเหมือนไม่ตั้งใจ
เธอไม่ทำแบบนี้ ก็อยากจะพอได้รู้ใจปรับความคิดข้างในจริงจังยังไงก็ไม่กล้าพูดไป สักที
ว่าใครที่อยู่ตรงนี้รู้ยัง
แค่อยากเฝ้าดูเมื่อเธอได้ดูว่าเธอชอบอะไรแค่อยากเข้าใจเธอได้ไม่เรื่องคุยกับเธอ
ที่เขานั้นคอยเฝ้ามองแต่เธอตรงนี้รู้ยังไม่ใช่ความคิดถึงและห่วงใยเธอเท่านั้น
เบาๆในใจเท่านั้น อยากให้เธอเข้าใจสัก อาจจะยังไม่รู้ มีหนึ่งคนแอบรักเธอแอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอนั้นไม่ตั้งใจ
เธอได้ฟังเพลงนี้ อยากให้เธอได้รู้ใจกับความจริงข้างในที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าพูดออกไป สักที ใครที่อยู่ตรงนี้รู้ เอาขอเสียงดังๆอีกทีใครร้องเสียงดังขอให้ได้แฟนกลับไปทุกคนเลย ช่วยกัน เธอจะยังไม่รู้ สุดยอด
เธอได้ฟังเพลงนี้ อยากจะบอกให้รู้ใจกับความจริงข้างใน
พร้อมยังพร้อมยัง
เธอยัง
ไม่รู้ มีหนึ่งคนแอบรักเธอแอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอไม่ตั้งใจ
ได้ฟังเพลงนี้ อยากจะบอกให้รู้ใจกับความจริงข้างในที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าพูดออกไป
ใครที่อยู่ตรงนี้ พบกับพวกเราช่วงสุดท้ายนะครับผม ขอบคุณมากครับ